เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สภาตีตกร่างพรบยกเลิกคำสั่งคสช.ทั้งฉบับของจรและปิยบุตรขณะที่กรรมาธิการถอนร่างพรบการศึกษาของคสช.ไปทบทวน ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้มีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานการประชุมวาระพิจารณาร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 19/2560 เรื่องการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วโดยเป็นการพิจารณาวาระ2ซึ่งที่ประชุมมีความเห็นแตกต่างทำให้ก่อนลงมตินายชวนได้สั่งพักประชุมเป็นเวลา10นาทีเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายไปหารือว่าจะลงมติแบบใดจนในที่สุดเมื่อกลับมาประชุมสภาอีกครั้งนายสุภชัยโพสุรองประธานสภาคนที่2ทำหน้าที่ประธานการประชุมได้แจ้งว่าทางประธานกรรมาธิการได้ปรึกษาหารือกันแล้วขอถอนร่างพรบดังกล่าวออกไปทบทวนใหม่ค่ะจากนั้นที่ประชุมได้มีการลงมติร่างพรบยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.และคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยพศ.ที่เสนอโดยนายจรอึ้งภากรกับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวน 12,609 คนเป็นผู้เสนอและร่างพรบยกเลิกประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพศ.ที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลกับคณะเป็นผู้เสนอซึ่งสมาชิกได้อภิปรายแสดงความคิดเห็นเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาเหลือเพียงการลงมติเท่านั้นโดยที่ประชุมลงมติไม่เห็นชอบผ่านร่างของนายจรด้วยคะแนน 234 ต่อ 162 คะแนนงดออกเสียง 3 คะแนนไม่ลงคะแนน 1 คะแนนและไม่เห็นชอบผ่านร่างของนายปิยบุตรด้วยคะแนน 229 ต่อ 157 คะแนนงดออกเสียง 4 คะแนนไม่ลงคะแนน 2 คะแนนจึงถือว่าที่ประชุมสภาไม่เห็นชอบร่างพรบทั้งสองฉบับค่ะ ต่อกันที่จับผู้ต้องขังหนีจากเรือนจำที่นครปฐม9รายครบแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไล่ออกข้าราชการ1รายเล็งเอาผิดเพิ่ม นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมประชุมหารือร่วมกับผู้บริหารกรมราชทัณฑ์โดยมีนายสหการเพชรนรินทร์รองปลัดกระทรวงยุติธรรมนายอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์และผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ร่วมประชุมค่ะ นายสมศักดิ์กล่าวว่าตนขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนตนรู้ว่าทุกคนเหนื่อยและทำงานอย่างหนักมาตลอดแต่ขอให้เดินหน้าทำงานต่อไปทำให้เต็มที่หากมีปัญหาอะไรให้ชี้แจงตามหลักการและเหตุผลในส่วนของเรื่องผู้ต้องขังที่หลบหนีออกจากเรือนจำซึ่งช่วงหลังมีมากกว่าแต่ก่อนไม่มีการหลบหนีออกจากแดนในแต่เป็นการหลบหนีจากแดนกักโรคอาจจะเกิดจากห้องกักโรคไม่แข็งแรงพอ และเวรยามของเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอหรือไม่เราต้องพิจารณากันดูว่าจะทำอย่างไรได้บ้างโดยล่าสุดผู้ต้องขังที่หลบหนีจากเรือนจำชั่วคราวทุ่งน้อยจังหวัดนครปฐมทั้ง9รายสามารถจับตัวได้ครบแล้วค่ะจากนี้ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องและผู้พาหลบหนีหากมีเจ้าหน้าที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการอำนวยความสะดวกให้ผู้ต้องขังหลบหนีต้องถูกลงโทษอย่างหนักหากเป็นข้าราชการให้ออกจากราชการและดำเนินคดีโดยขณะนี้ มีให้ออกจากราชการไปแล้วนะคะ1คนซึ่งเราจะสอบสวนเพิ่มว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกหรือไม่ด้านนายอายุธกล่าวว่าในเรือนจำไม่มีนักโทษแหกคุกคนที่หนีเป็นผู้ต้องขังเข้าใหม่โดยแยกกักโรคก่อนเข้าสู่แดนแรกรับซึ่งเป็นกระบวนการในการป้องกันโรคเข้าไปแพร่ระบาดภายในเรือนจำคนที่หลบหนีแม้ว่าคดีไม่ได้ร้ายแรงแต่จะเสียสิทธิ์ในการจัดชั้นนักโทษด้วยโดยถือว่าเป็นกรณีร้ายแรงค่ะ ปิดท้ายกันที่ จุรินทร์ถกอุปทูตสหรัฐหนุน BCG โมเดลพร้อมดันไทยออกจากบัญชี WL ส่งออกไปสหรัฐ 10 เดือนแรกโต 20.05% ค่ะ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังอุปทูตรักษาการเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเข้าเยี่ยมคารวะว่าสหรัฐได้กล่าวชื่นชมประเทศไทยที่สามารถดูแลห่วงโซ่การผลิตและเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาให้ยังสามารถดำเนินการได้ดีหลังต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 และสหรัฐพร้อมสนับสนุน BCG โมเดลหรือ Bio Circular Green Economy Model ของไทยและขอบคุณประเทศไทยค่ะที่สนับสนุนในการพัฒนาและปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาทางออนไลน์โดยเฉพาะบทบาทของไทยในการให้ความรู้ในกลุ่มประเทศอาเซียนซึ่งมีกระทรวงพาณิชย์เป็นแกนหลักและสหรัฐยังได้อนุญาตให้ส้มโอจากไทยนะคะสามารถส่งออกไปสหรัฐได้แล้วตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาส่งผลทำให้การส่งออกผลไม้ของไทยดีขึ้นค่ะโดยไทยได้รับทราบประเด็นที่สหรัฐให้การสนับสนุนและพร้อมสานต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบผสมผสานใช้ BCG โมเดลเสนอในการประชุม APEC ที่ประชุมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในปี 2565 การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อให้สหรัฐปลดประเทศไทยจากบัญชีที่ต้องจับตามองหรือ WL ซึ่งจะมีการพิจารณาในเร็วๆนี้ค่ะสำหรับการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐเวลานี้สหรัฐเป็นคู่ค้าอันดับ 3 ของไทยรองจากจีนและญี่ปุ่นมูลค่าการค้าเฉลี่ยปีละประมาณ 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐและในช่วง 10 เดือนแรกของปีนี้ประเทศไทยส่งออกไปสหรัฐกว่า 34,137 ล้านเหรียญสหรัฐขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 20.05 ค่ะ จบการเสนอข่าว 15:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.